สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาลงแรงค์นะครับ เราจะใช้ทีมทางด้านฟูลลิเวอร์พูลครับ ที่ฟอร์มการเล่นร้อนแรงอยู่ในลีกตอนนี้เลยครับ มาเจอกับทีมในแรงค์เลยครับ มาดูว่าฟูลลิเวอร์พูลของเราจะทำสกอร์หรือว่าจบเกมด้วยชัยชนะได้หรือเปล่าเลยครับ ก็มาดูกันนะครับ ทางด้านคู่แข่งจะเริ่มเกียร์ด้วยโรมาริโอนะครับ จอห์นสโตน โรเบโต คาร์ลอส คอสตากุต้าให้มาดีอาร์ดักไว้ได้ เป็นลูกทุ่มของทางด้านบราซิลเลยครับ คอสตากุต้าทุ่มมาดีอาร์ดักได้ดีดักดีอาร์ให้ที่โซโบสไลให้พลาดโดนสโตนดักได้ครับเอาแล้วครับจังหวะนี้มาราโดน่าลากเข้าไปจ่ายจังหวะนี้ไม่ดีเลยครับอลิซงเบเกอร์ออกมาดักไว้ได้บอลยาวอลิซงครับ จอห์นสโตนไอ้ซ้ายมาที่เนย์มาร์ ซาร่าดักได้กักโปจังหวะแรกจับไม่ดีครับ เตโอเฮนันเดส แทงด้านซ้ายที่เนย์มาเนย์มาคลึงหลบเอนโดมามีฮาวิเอเลียตเลยครับที่ซ้อนมา ซาร่าจังหวะนี้กรรมการไม่ฟาวเลยครับ โอ้โหลุกขึ้นมาได้ครับซาร่า เป็นทางด้านลูกทุ่มของบราซิลเลยครับ เตโอ ทุ่มไม่ดีซาร่าดักได้เอเลียตเบิ้ลจังหวะเดียวมา ลิเวอร์พูลก็ให้ไม่แม่นนะครับ มาราโดน่าเอาแล้วครับ โยกมาได้ เอนโดเอนโดให้ไม่ดีเข้าทางโฟเดน โกเมสมาแซะไว้ได้โกเมสให้มาก็ยังติดโฟเดนอยู่ครับโฟเดนเข้าซ้าย ยังมีทางด้านดิอาสมาช่วยครับ บอลยังคุกคิกอยู่หน้าประตูของลิเวอร์พูลโกเมสดักได้ด้านหน้ามีเฟเดริโกเคียซ่าเคียซ่าใช้ความเร็วแล้วก็แทงให้ทางด้านโคดี้กักโปหลุดแล้วลูกนี้ครับกักโปเข้าขวายิงติดเซฟเลยครับ บอลเข้าทางซาร่าให้เอเลียตจังหวะนี้บล็อกได้ครับ โอ้โห จังหวะบุกครั้งแรกของลิเวอร์พูลครับ ด้วยทางด้านกักโปครับยังติดเซฟผู้รักษาประตูของบราซิล เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โน เตะมุมครั้งแรกของลิเวอร์พูลกักโป ยังครับ โอ้โห จังหวะขึ้นเทคของกักโปอันตรายเลยครับแต่ยังไม่ตรงกรอบเตสเตเกนบอลยาวขึ้นมา ทางด้านเอนโดพักบอล ไอ้ที่ดีอาร์ดีอาร์จังหวะนี้หลบมาได้เอาแล้วครับดีอาร์ไอ้ที่โซโบสไลน์เข้าขวาสตันนิ่งโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูอีกครั้งเลยครับ แต่สเตเกนยังเหนียวเลยครับ มุสลาทุ่มเองไอ้ที่เลสเซนเดอร์โนครอสเข้ามาด้านหน้าเตสเตเกนรับบอลไม่ได้ บอลจากผู้รักษาประตูเลยครับของเตสเตเกนในสั้นมา กันสวิชให้มาไม่ดีแล้วครับดีอาร์ตรอดักอยู่ฮาวิเอเลียดซ้ายจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ ของลิเวอร์พูลครับ จังหวะเปิดบอลไม่ดีเลยครับโดนลิเวอร์พูลดักไหลให้ทางด้านฮาวิเอเลียดเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเต็มข้อเลยครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำเลยครับเอาแล้วครับขึ้นนำได้จากฮาวิเอเลียดเลยครับลิเวอร์พูล โอ้โหจังหวะยิงไกลของเอเลียดอันตรายเลยครับเอาละครับเข้าสู่เกมครั้งครับคาร์ลอส ให้มาไม่ดีเอนโดเอาบอลได้ให้ที่ฮาวิเอเลียด ส่งมาซาร่าโดนทางด้านเตโอดักได้เตโอไหลให้ทางด้านเนม่าด้านหน้ามีโรมาริโอพลิกมาโดนฟันไดแซะเลยครับฟันไดได้บอลอีกที่หนึ่งให้ที่ทางด้านมูซาร่าซาร่าให้ฮาวิเอเลียดโซบสไลเบิร์นมาที่กักโปขวาโล่งเลยครับ ฟันไดเติมเองเลยครับ บอลยาวมา โด่งเอนโดดักมาได้แล้วก็บอลแตกไม่ดีไม่เนมาครับโอ้โหลูกส้มหล่นเลยครับอาโนครับ ไปเข้าทางเนมาครับ ยิงไกลจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ ลูกตั้งเตะของทางด้านอาริซงเบเกอร์อาริซงมาด้านหน้าไม่ถึงครับฟันไดให้มาที่ทางด้านมาราโดน่าไม่ถึงเลยครับโฟเดนโซโบสไลให้ที่ดีอาร์เล่นจังหวะเดียวกับทางด้านเฟเดริโกเกซ่าแล้วก็โกเมสเบิร์นให้ดีอาร์ครั้งหนึ่งด้านในมีเกียซ่ารออยู่จังหวะนี้เกียซ่าหมุนมา สไลด์จังหวะนี้อันตรายเลยครับ ฟรีคิกระยะเผาขนเลยครับทีนี้ของทางด้านลิเวอร์พูลครับ เอาละครับมาชมลูกฟรีคิกของทางด้านลิเวอร์พูลครับ น่าจะเป็นทางด้านเฟเดริโกเกียซ่ามี skill บิดเคเลอร์อยู่แล้วครับ ใช้ ทางด้านเกียซ่าให้สั้นๆที่เอเลียดเบิร์นมาเกียซ่าโค้งๆโอ้โห สองศูนย์ ของลิเวอร์พูลจากเฟเดริโกเกียซ่าครับ ขึ้นนำด้วยการใช้นักเตะที่มี skill บิดเคเลอร์นะครับนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลครับ โอ้โห สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลเอาแล้วครับบราซิลต้องขึ้นเกมให้เร็วแล้วครับต้องบุกมากกว่านี้ครับโฟเดนโฟเดนไม่ผ่านทางด้านโกเม
There will be three minutes added time.
สครับฮาวิเอเลียด โซบสไล โซบสไลให้มาหลุดเลยครับไหลอีกทีนึงให้ฟันไดเติมเลยครับด้านหน้ามีลุยดีอาร์สแล้วก็ให้ดีอาร์จริงๆดีอาร์หลบเข้าในแล้วก็ โอ้ไม่ผ่านมือสเตสเตเกนเลยครับ โอ้โหเซฟจังหวะสำคัญมากเลยนะครับถึงวันนี้ของเทสเตเกนครับ ดีอาร์เข้าขวาแล้วก็ปั่นเสาสองเนี่ยติดเซฟเลยครับ เอาละครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลโดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาไม่ได้เตะทิ้งออกมาคอสตากุตาแล้วก็จบในครึ่งเวลาแรกครับลิเวอร์พูลขึ้นนำทางด้านบราซิลอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ เอาละครับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังที่เหลือเลยครับบราซิลต้องเร่งเกมเลยครับ ลิเวอร์พูลหนีไป สองศูนย์ แล้วครับโกเมสครับไอมาติดทางด้านฟิลโฟเดนเลยครับ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลโดยโจโกเมสครับ โกเมสให้มาคืนบอลมาที่ ฟานได ฝากกลางไปที่โซโบสไลฮาเวียเลียดอับบอลมาฮาเวียเลียด ลากขึ้นมาโคดี้กัปโปเข้าซ้ายแล้ว เทสเตเกนอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะยิงของโคดี้กัปโปด้วยเท้าซ้ายเลยครับจังหวะนี้ยังติดมือของเทสเตเกนเลยครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งที่สามของลิเวอร์พูลครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมา สั่งด้านโคดี้กักโปครับ จังหวะนี้โดน บล็อกไว้ได้ครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับจะทำหน้าที่ เตะลูกเตะมุมแล้วครับ มาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน โยนเข้ามาด้านหน้าโคกของทางด้านโคดี้กักโปครับคราวนี้ก็เป็นประตูที่สามของลิเวอร์พูลแล้วครับ สุดท้ายทำประตูจนได้ครับโคดี้กักโปโอ้โหหลังจากที่โหม่งมาหลายครั้งเลยครับแต่ยังไม่ผ่านเซฟของทางด้านเทสเตเกนเอาละครับบราซิลโดนหนีห่าง สามศูนย์ ครับ จังหวะของจอห์นสโตนเอาละครับเนย์มาร์ จังหวะนี้อาโนสกัดมายังเป็นบอลของเนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งครับอาโนเบียดอยู่แล้วก็เอาชนะเนย์มาร์มาได้ฮาวิเอเลียตให้ตรงกลางมาที่โดมินิกโซโบสไลทางด้านเฟเดริโกเกซ่าหลุดเลยครับโอ้โหจังหวะนี้หลุดเดียวมาเฟเดริโกเกซ่าเอียงตัวยังติดบล็อกครับโอ้โหโรเบโตคาร์ลอสเคลียร์ขึ้นมาครับฟอนไดยังเก็บมาได้เข้าทางเนย์มาร์ ฮาวิเอเลียต โอ้โหวาลิเวเลียตให้ที่เฟเดริโกเกซ่าเกซ่าบิดขึ้นมาลูกนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
โค้งไม่เข้าเลยครับ โอ้โหโอ้โหจังหวะปั่นของเฟเดริโกเกียซ่าเลยครับ ยังไม่มาเลยครับประตูที่สี่เทสเตเกนจะเตะลูกตั้งเตะจากประตู เทสเตเกนโยนยาวขึ้นมา ไม่ถึงเลยครับโซโบสไลดักมาได้ไอที่ดีอาร์ ยังยาวแล้วก็กรรมการบอกว่าเป็นลูกฟาวล์เลยครับของดีอาร์ครับจังหวะนี้เข้าช้าเลยครับ เอาละครับลูกฟรีคิกของทางด้านซาวิชไอ้ กลางที่ซาวิชครั้งหนึ่งครับ บอกมาที่ฟันไดเปลี่ยนแกนมาซ้ายที่เทโอเฮนันเดสเฮนันเดสให้ไม่ดีเข้าทางมาที่เฟริโกเกซ่ากักโปปัวสประตูออกจังหวะนี้โดนโรเบโตคาร์ลอสครับมาสกัดไว้ได้ เอาละครับบอลเป็นของโกเมสครั้งหนึ่งครับหลุยส์ดิอาร์ตหลบมาให้ที่เฟเดริโกเกซ่าแล้วก็ปั่นโค้ง ชนคานครับ อ่า โอ้โหจังหวะปั่นโค้งของเกียซ่านะครับอันตรายนะครับ บอลยัง สี่ศูนย์ เหมือนเดิมครับโซโบสไลลิเวอร์พูลบุกอย่างต่อเนื่องไงที่ทางด้านลุยดิอาสดีอาสให้ที่เฟเรดิโกหมุนมาแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหจนได้ครับเฟเรดิโกเคียซ่า เออ ลิเวอร์พูลครับ สี่ศูนย์ ครับเอาละครับจอห์นสโตนในที่โรเบโตคาร์ลอส ดักมาที่โดมินิกโซโบสไลลิเวอร์พูลดักได้ดีเหลือเกินครับนั่นนี่ดิอาร์ตไม่ผ่านคอสตากูตาเลยครับ บอลมาที่โซโบสไลอีกครั้งหนึ่งครับที่ลุยดิอาร์สดิอาร์สให้สั้นมาที่เฟเดริโกเกซ่าโดนจอห์นสโตนดักมาได้แล้วเปลี่ยนแกนมาฝั่งเนย์มาร์เอาละครับจังหวะนี้ปั๊มกับอลิซเดอร์อาโนยังได้อยู่ที่เนย์มาร์เนย์มาร์ใช้ความเร็วโดนวาตารุเอนโดเลยครับนี่แหละครับเกมรับของลิเวอร์พูลวันนี้ครับจอห์นสโตนไอ้ไม่ดีครับที่อเล็กซานเดอร์โน เข้ามาที่แฮร์รี่เอเลียตกลางมาที่เฟเดริโกเกซ่า อย่างติดบล็อกเลยครับ มาราโดน่าเบิ้ลกลับ บอลมาที่ ไม่ถึงมาราโดน่าเลยครับ โกเมสไอซันมาที่ดีอาร์ดีอาร์โยกจังหวะแรกแล้วก็ฟิลโฟเดนตามมาติดๆเลยครับ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลทุ่มมาไม่ดีนะครับฟิลโฟเดนดักมาได้ให้ที่มาราโดน่ามาราโดน่าไหลโรมาริโอยังติดวาตารุเอนโดเลยครับ เอนโดเปลี่ยนมาที่อาโนอาโนให้กับซาลาซาลาเบิ้ลมายังได้บอลที่ซาลาจังหวะนี้ซาลาซาลาเข้าสายแล้วก็ปั่นลูกนี้ติดเซฟแต่สเตเกนครับโอ้โห บอลที่ลิเวอร์พูลครั้งกับลีอาสแล้วก็ให้กลางมาที่เอเลียต
Four added minutes has been indicated.
เข้ามือของเตสเตเกนเลยครับ โอ้โห วันนี้เหนียวครับแต่ก็โดนหลายลูกครับของทางด้านบราซิลครับ เอนโดมงมาสมบสไลด์ให้ไม่ดีจอห์นสโตนได้มาที่มาโดไม่ถึงโรมาริโอแล้วครับก็จบเกมครับลิเวอร์พูลครับ กดชนะบราซิลไปที่ สี่ต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหขอบคุณที่รับชมครับผมครับ